พอดีเจอต้นไม้ต้นหนึ่งน่าสนใจครับเพื่อนๆรังนกเต็มเลย รังนกเต็มเลย นะครับรังนกแต่ว่าพอดูดีๆนะครับก็มาสะดุดตากับ รังหนึ่งนะครับ อยู่ต่ำๆก็เลย สะดุดตา เลยถ่ายให้เพื่อนๆชมนี่เลย เจออะไรไหมครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปชมกันแบบใกล้ชิดกันเลยนะครับ ใกล้ๆกันเลย วันนี้นะครับเพื่อนๆก็โอกาสดีนะครับก็ได้เดินมาที่ต้นไม้นะครับ ที่สวนแหละ แล้วก็มาพบเจอกับ นี่ครับ ลูกนกเขานะครับเพื่อนๆลูกนกเขา นี่เป็นนกเขา อีกชนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆที่หาชมยาก นะครับ นี่ครับอันนี้ก็คือ อยู่ใกล้ๆเลยครับได้ชมใกล้ๆเลยนะครับ นี่ ตามธรรมชาติเลยนะครับ เขามี2ตัวแต่ว่ารังเขาก็นิดเดียวนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คืออยู่ในรังธรรมชาติของเขาเลยนะ เพื่อนๆน่ารักมากนะครับ แต่เราก็ไม่ได้ไปรบกวนเขานะครับเพื่อน เขาอยู่ในรัง เล็กๆแต่ว่าอยู่ได้ถึง2ตัวนะนี่ เพื่อนดู อยู่ได้ถึง2ตัวเลย นี่ครับ เดี๋ยวไปดูอีกมุมนึงนะครับ นี่เลยครับเพื่อนๆจะเป็นนกเขาพี่น้องนะครับ น่าจะเป็นเหมือนไม่ใช่ นกเขา สีแดงๆเหมือนที่เคยถ่ายให้เพื่อนๆชมนะนี่น่าจะเป็นนกเขาชวานะ ไม่แน่ใจเรื่องสายพันธุ์เหมือนกัน นะครับ แต่ว่า สวยงามนะครับน่ารักให้ดูใกล้ๆ เป็น ธรรมชาตินะครับเพื่อนๆ ธรรมชาติดีนะครับ สำหรับ นกเขานะครับส่วนมากก็จะอาศัยอยู่ตาม ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับเพื่อนๆ ลมค่อนข้างแรงครับแต่เขาเกาะแน่นมากเลยตัวนี้ตัวพี่ครับตัวน้องอยู่ด้านซ้ายมือ โอ้ลมแรงมาก ให้ชมแบบชัดๆ ใบไม้บังนิดหน่อยฝั่งนี้ก็จะ วันนี้ก็พามารับชมธรรมชาติเจอธรรมชาติดีๆก็ถ่าย ให้เพื่อนๆได้ชมแบบใกล้ชิดนะครับเพื่อนๆสำหรับลูกนกเขานะครับ ส่วนเราก็ไม่ได้ไปรบกวนนะครับ เราก็ปล่อยเขาอยู่ตามธรรมชาตินะครับ วันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะที่มารับชมนะครับ ขอบคุณจากใจขอบคุณทุกคนนะครับที่มารับชมนะครับสำหรับวันนี้ ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ